นี่มาแล้วครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเบียร์ สุรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่กับทีมงานเจปุ ทีมงานทรัพย์อุดมนะครับ มีใครจะมาอีกไหม โอ้ เสมอจงเลยครับ เสมอจงอางเลย นี่ เหยียบคันเร่งน้อย <laughs> เจ้าหลงเฟืองแล้วครับคันนี้ เนี่ย ดูสิครับ โอเค เดี๋ยวมาชมคันนี้ต่อนะครับ น้องใหม่ น้องใหม่ ไปแล้วครับ สวยจังเลย แม่ ทีมนี้มีแต่รถแต่งเลยครับ อย่าแน่นอน โอเค ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ เดี๋ยวมันขึ้นเอง <laughs> ฝีมือขั้นเทพครับ ต่อคันนี้เลยครับ บ้านระโยง อันนี้จะเป็นขุดสระรอบหมู่บ้านนะครับ อันนี้สระชั้นนอกมั้งนี่ หมู่บ้านระโยงจะมีสระรอบหมู่บ้านนะครับ พี่ใหญ่จะขึ้นไหวไหมพี่ใหญ่ โอ้ ដាក់ចំណាប់ นี่ เป็นไดครับ เฮ้ย แถมครับ แถมนิดนึง จักหน่อยนึง นั่นละ <laughs> มาเลย สบายๆ อยู่แล้วครับ ไม่ชันมาก โอเค สบายๆ ครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ